คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับจีจี้กับช่องสาวสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคะ มากับทุน หนึ่งร้อย บาทนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นที่ bet เก้า auto สิบ ครั้งนะคะ ตอนนี้เล่นไปแล้ว สี่ ครั้งนะคะทุกคน เออ ได้อีก โอ้โห เม็ดนี้นะคะทุกคน เอ้ย สิงโตมาคำรามห้าตัวเลยนะทุกคนด้านบนสุดนะคะ สวยจัดเลยนะคะวันนี้ เออ วันนี้เวลาที่เล่นก็ สองทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้คนน่าจะเล่นเยอะนะทุกคนช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาเลิกงานเลิกเรียนเป็นช่วงเวลารีแลกซ์แล้วนะคะทุกคนก็ คนอาจจะเล่นเยอะหน่อย ซ้ำไปซ้ำไปนะคะทุกคน ซ้ำ bet เก้าไปอีกสิบครั้ง เพราะว่า bet เก้าค่อนข้างจะ เออ ให้อะไรเราดูอยู่นะตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็ได้กำไรมานิดหน่อย พอที่จะไปปั่นต่อได้นะคะทุกคน ได้องุ่นอีกนะทุกคน แล้วก็ได้โล่อีกนะคะทุกคน เออ ได้อะไรอีกไหม ไม่ได้นะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เรายังเหลืออีกห้าครั้งนะทุกคน สวยค่ะ เออ ได้อีกนะทุกคน โอ้โห ยังสวยเลยค่ะทุกคน bet เก้าวันนี้ตอนนี้นะทุกคน ลองไปปั่นกันดูนะคะทุกคน เออ สวยอยู่นะ วันนี้ก็จะมาแบบว่า สวย เออ ก็ตอนนี้ได้กำไรมา ร้อยกว่านะ ไปกันต่อทุกคน เพิ่ม bet กันไป สิบครั้งเหมือนเดิม วึบ วึบ โอเค วึบไปสองทีนะคะทุกคน โอเค โอ้ย ถือว่าฟันน้อยนะทุกคน แต่ก็ยังฟันอยู่ค่ะทุกคน โบนัสจะเข้าหรือเปล่านะคะวันนี้ เกมมันจะเป็นยังไงนะ เราก็เพิ่ม bet หนีไปนะทุกคน เมื่อกี้เราเล่น bet สิบสอง ห้าครั้ง แล้วก็ stop แล้วก็เพิ่ม bet ขึ้นนะทุกคน เพราะว่า bet สิบสองมันค่อนข้างแปลกๆ ถ้าแปลกปุ๊บไม่เล่นดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ทุนที่ปั่นมามันบุบสลายหายไปนะทุกคน ไปค่ะ เล่น bet สิบห้า เออ พอได้ฟันอยู่นะ bet สิบห้า วันนี้แนะนำเป็น bet เก้ากับ bet สิบห้านะทุกคน bet สิบสองไม่ค่อยแนะนำนะคะทุกคน ลองปรับใช้กันดูนะคะ โอเค ได้โล่อีกนะคะ อ่า ได้แจกันอีกนะคะ free spin เข้าไหมอืม เข้านะทุกคน เออ free spin เข้านะ ที่ bet สิบห้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่น free spin กันค่ะ มันจะเกลือหรือเปล่านะ เอาเอาโอเค โอเคเลย ซ้ำไหม โอ้ ไม่เป็นไรนะคะ โอ้โห สองช็อตเมื่อสักครู่นะคะ ตับ bet สิบห้าก็สวยจัดเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ถือว่าได้มานิดหน่อยสำหรับ free spin bet สิบห้า สี่ครั้งนะคะ เราเพิ่ม bet เป็น auto สิบครั้งกับ bet สามสิบนะคะทุกคน โอเค ได้สิงโตอีกนะคะ free spin จะเข้าอีกหนึ่งรอบไหม โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ถือว่า free spin เข้ามาแล้วอีกหนึ่งรอบกับ bet สามสิบที่เราจะเพิ่งปรับไปเมื่อกี้เองนะคะทุกคน เออ free spin มาได้บ่อยๆเลยนะ อ่า อ่า ไม่เท่าไหร่นะทุกคน ฟันน้อยนะคะ แต่ว่าฟันนะ ได้โล่อีกนะคะทุกคน โอเค เออ ว่าไม่ได้นะคะ ก็ถือยังว่าเกมมันให้อยู่นะ สำหรับตอนนี้ก็ เออได้กำไรมาประมาณ สามร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักนิดนิดหน่อยๆนะคะ อืม โอเค เหลือ bet สามสิบ auto อีกห้าครั้งนะคะทุกคน โอเค ช็อตนี้โคตรสวยนะคะทุกคน ถ้าเล่น bet สูงๆ ช็อตนี้โคตรสวยนะทุกคน เออ อีกสี่ครั้งค่ะ องุ่นได้อีกนะคะ โล่ได้อีกนะคะ เอา free spin จะเข้าอีกรอบไหม ไม่เข้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ โอเค ได้โล่อีกนะคะ โอเค โล่ช็อตนี้ก็สวยนะคะทุกคน และซ้ำไปอีกหนึ่งเมื่อสักครู่ เออ แต่ free spin ก็ไม่เข้านะคะทุกคน ก็สำหรับเกมวันนี้เดี๋ยวหมด bet สามสิบแล้วก็ขอจบเกมกับทุนหนึ่งร้อยบาท เออ และกำไรประมาณหกร้อยกว่านะทุกคน ก็ลองไปเล่นลองไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วเจอกับจี้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ